มันร้อนนะทุกคนสิบอันดับไล่หมา
อันดับ
ไปไล่มา
ไหลมา
เอาตีนมาเคาะมันนะครับน้องๆไปล่าหนึ่งหน่วยซักใส่หมา
อันนี้วิธีเท่าไหร่วะ
วิธีที่หนึ่ง
วิธีที่หนึ่ง
ไม่มาตายไม่ใช่บ้านเอง
วิธีที่หนึ่ง วิธีที่หนึ่ง
ศพไป
ฮะ
ศพไป
ฮะ
เฮ้ย ไม่มีวิธีไล่หมาเลยเหรอ
วิ่งไปให้วิ่งไปไล่มัน
ไอ้ด้านด้าน
ไอ้ดังไอ้ดัง
ตื่นเลยรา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 
เราเราเรา
รา รารารา
เรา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 
ไป มันชื่ออะไรนะ
โอเลี้ยง
โอเลี้ยง ไป โอเลี้ยง ไป ไอโอเลี้ยง ไอตีโนเลี้ยง
กินเลยโอเลี้ยง
เอาตบตีหมาให้ตาย
วิธีที่สองยังไงอะ
ตีหมาให้ตาย
ไป ใครเป็นตากล้องดีใครเป็นตากล้องดี
มีพี่มีพี่ไหม
ไม่มันนี่นี่คือไอหมาหน้าเหม็นที่มันชื่อว่าไอโอลิง
โอเลี้ยง
วิธีที่หนึ่งให้เราซูมไปหามันอย่างหน้าด้าน
วิธีที่สาม
วิธีที่สาม บอกแล้วอย่าเก๋ากับพี่นะไอ้น้อง
มาวิธีที่เท่าไหร่ต่อไป เดี๋ยวของพี่พีอะ
วิธีที่สี่
เจ้าของมันชื่อว่าเจ้าหุ่นใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย กูคือเจ้าหุ่นเว้ย มึงออกไป
โอ้นะครับนี่คือมะไปเป็นเจ้าของคนต่อไป มะเอาไปไปไป
กองพังเลยกองพังเฮ้ย
ไป
วิธีที่ห้าไงดี ยังไงดี
ไปลงไปลงไปลงมึงหยิบปะชึงชึงไปเลยไปเลยไป
กดตีน
มาเลยไงไป ไปดังไง
โอ้โห
ไปไปกัดไปเลย
ส้มน้ำหน้า
วิธีที่ห้าอ่าวิธีที่หก
วิธีที่หก
เห่าเหมือนหมา
มองอะไร
นี่คือวิธีหัวเราะ
บอกแล้วมาบ้านใครไม่มาเอาตีนไปไหมอย่าห้าวนะ อย่าห้าวทำไปเก่งทำไปเก่งต้องเป็นอ้ำอ้ำอ้ำ Oh my god ว้าว
เย้
วะมียางไหม
อย่าง
เอามาดีใส่ปิ้ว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 
มี
ตัวมันมันรู้สึกเหมือนมันโกรธนะดูตัวมันดิมันขยับผมน้ำนา
ไม่ไม่เหมือนมันกลัว มันกลัวมันสวยแล้วเข้าบ้านผิด มันบอกมันน่าจะคิดในใจอย่างนั้นสวยแล้วเข้าบ้านผิด เออเข้าบ้านผิดจริง ใครเคยไล่หมาอะใครเคยไล่หมาไหมใช้วิธีไหนไล่ได้
วิธีที่หนึ่งเอาของอะไรซัดใส่มันของจริง
ลองไหม
ลองไหม
ดูไม่แม่นโยนนี้ใครโยนก็ได้ เอาพี่ไอ้มันอ่ะพี่เอามันอ่ะ
ว้า
เกือบได้แล้ว
วิธีสุดท้าย
หยุดกล้องไป.